สิบ อันดับผลปีศาจที่มีพลังป้องกันแข็งแกร่งที่สุดภายในเรื่องวันพีชจะมีผลอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามานานมากแล้วนะครับ ว่าอยากจะให้ช่องของเราเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับการจัดอันดับพลังพิเศษจากผลปีศาจที่มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ในคลิปนี้ผมก็มาจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง Shinobi Rising ของเรากันเลยนะครับ ซึ่งภายในเรื่องวันพีชเนี่ย นอกจากผลปีศาจจะมีความแข็งแกร่งในด้านการโจมตีแล้ว มันก็ยังมีพลังพิเศษที่มีความสามารถในด้านการป้องกันที่แข็งแกร่งมากปะปนกันอยู่ด้วยครับ ถึงมันจะมีไม่มากเท่ากับพวกสายโจมตีก็เถอะนะ แต่พอพวกที่มีพลังป้องกันสูงๆออกมาทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวยุ่งยาก จัดการพวกเขาได้อย่างยากลำบากมากๆเลยล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi Rising สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Movie Level ทู กันด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดู สิบ อันดับผลปีศาจที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดในเรื่อง One Piece กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ ผลฮิโตฮิโตหรือผลมนุษย์โมเดลเทพนิกะครับ ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา ที่ถูกครอบครองโดยพระเอกของเรื่องอย่าง Monkey D. Luffy ครับ คือผมอยากจะพูดถึงพลังของผลปีศาจผลนี้ในเนื้อเรื่องช่วงแรกๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะฟังดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าในเรื่องณปัจจุบันเนี่ยผลปีศาจผลนี้มันกลายเป็นผลปีศาจในตำนานที่มีพลังของเทพเจ้าไปซะแล้ว แต่แต่แต่ผมขอย้อนกลับไปพูดถึงผลปีศาจผลนี้ ตอนที่มันยังเป็นเพียงแค่ผลโกมุโกมุหรือผลยางกากๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ที่พลังของผลนี้ครับ มันก็จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปเนี่ยมีคุณสมบัติทางร่างกายเป็นเหมือนกับยางที่สามารถยืดหยุ่นได้ถ้าโดนโจมตีเนี่ยมันก็จะยืดแล้วก็เด้งกลับมา ถ้าถูกยิงด้วยกระสุนลูกปลายทั่วไปเนี่ยมันก็จะกระเด้งกระเด็นสะท้อนกระจายออกไปครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการโจมตีธรรมดาทั่วไปไม่สามารถทำอะไรเจ้าคนที่กินผลปีศาจผลยางยืดนี้ได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งความสามารถพิเศษที่ลูฟี่มักจะใช้ป้องกันการโจมตีจากศัตรูอยู่บ่อยๆก็คือท่าบอลลูนยางยืดครับ ที่มันก็จะสามารถสะท้อนการโจมตีของลูกปืนใหญ่ไปจนถึงขั้นสามารถเบี่ยงวิถีของวัตถุขนาดใหญ่ได้เลยด้วย ด้วยพลังการยืดหยุ่นของร่างกายนี้ มันก็แทบที่จะทำให้เจ้าของร่างเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีเจ็บๆนิดนึง แต่ข้อเสียของร่างนี้เลยก็คือ มันจะไม่สามารถรับการโจมตีจากอาวุธประเภทของมีคม หรือของที่มีความร้อนสูงได้นั่นเองครับ ยิ่งถ้าเจอของที่มีความคม และของที่มีความร้อนสูงอยู่ด้วยกันนี่ก็คือจบเลยนะ จะเป็นอะไรที่เจ้าของพลังอย่างลูฟี่เนี่ยจะทำการต่อสู้กับศัตรูประเภทนี้ได้อย่างยากลำบากมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่เก้าผลฮิโตฮิโตหรือผลมนุษย์เป็นผลปีศาจสายโซออนผลแรกๆที่ปรากฏออกมาภายในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้ครับที่ก็จะเป็นผลมนุษย์ที่ถูกกินเข้าไปโดยสัตว์อย่างกวางเรนเดียร์ที่มีชื่อว่าโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ครับความสามารถพิเศษของมันก็คือจะสามารถเปลี่ยนร่างกายของสัตว์ที่กินเข้าไปให้กลายเป็นมนุษย์แต่ว่าถ้ามนุษย์กินเข้าไปเนี่ยมนุษย์คนนั้นก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่ตื่นรู้ที่เขาคนนั้นเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นมนุษย์ที่ฉลาดยิ่งขึ้นไปอีกครับโดยปกติแล้วผลปีศาจสายโซออนพวกนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองได้มากที่สุดถึงสามขั้นใช่ไหมล่ะครับนั่นก็คือร่างปกติร่างไฮบริดที่เขาจะเป็นร่างมนุษย์ผสมกับร่างสัตว์ประเภทนั้นๆที่ระบุไว้ในชื่อของผลปีศาจนั่นแหละครับแล้วก็ร่างสัตว์ตามชื่อของผลปีศาจนั่นเองครับแต่ด้วยพลังพิเศษจากผลปีศาจผลฮิโตฮิโตนี้ที่ทำให้ตัวของชอปเปอร์เขาตื่นรู้กลายเป็นกวางเรนเดียร์ที่ฉลาดที่สุดในโลกชอปเปอร์เขาสามารถคิดค้นยาวิเศษที่จะช่วยกระตุ้นให้เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเพิ่มขึ้นได้อีกสี่ร่างด้วยกันครับและหนึ่งร่างที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาร่างทั้งหมดนั้นก็คือร่างกาดพอยต์ร่างกายกลมโตที่ปกคลุมไปด้วยขนนุ่มฟูจนเกิดเป็นพลังป้องกันที่แทบจะสมบูรณ์แบบความโดดเด่นของมันเลยก็คือจะสามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เปลี่ยนวิธีการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ใช้รองรับการกระแทกหลังจากตกจากที่สูงได้เป็นอย่างดีเลยด้วยแต่จุดอ่อนของเจ้าร่างนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์เองเนี่ยร่างนี้มันก็น่าจะแพ้ทางไฟมากแน่ๆครับถ้าชอปเปอร์ในร่างนี้โดนไฟเข้าไปแบบเต็มๆเนี่ยผมว่าขนเขินนี่น่าจะร่วงไหม้กันหมดแน่ๆเลยล่ะครับ อันดับที่แปดผลคาเมคาเมะหรือผลเต่าผลปีศาจสายโซออนผู้ที่กินเข้าไปก็คือคนจากเผ่ามิงรูปร่างเหมือนกับสิงโตที่มีชื่อว่าเพคอมครับเพคอมเขาเป็นตัวละครที่ดูยังไงยังไงก็โคตรจะแปลกคือหน้าตาเป็นสิงโตเลยนะแต่ด้านหลังเนี่ยก็มีกระดองเต่าครับโดยความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับผลปีศาจสายโซออนอื่นๆทั่วไปเลยครับที่ก็จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างได้ถึงสามร่างนั่นก็คือร่างหลักร่างไฮบริดที่จะผสมผสานร่างหลักเข้ากับร่างสัตว์ตามชื่อของผลปีศาจประเภทนั้นๆแล้วก็จะมีอีกร่างหนึ่งที่ก็จะเปลี่ยนให้ผู้ที่กินเข้าไปเนี่ยกลายเป็นสัตว์ตัวนั้นๆไปเลยในที่นี้ก็จะคือเต่านั่นเองครับแต่สาเหตุที่ทำให้ผมไม่ค่อยจะแน่ใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ก็คือในเรื่องวันพีชเนี่ยตัวของเพคอมเขาใช้พลังจากผลปีศาจน้อยมากๆเลยล่ะครับมีฉากหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดๆเลยก็คือตอนที่เพคอมกำลังต่อสู้กับคาริบูที่อาณาจักรเงือกครับในตอนนั้นเนี่ยเจ้าคาริบูเขาก็ได้ควักปืนกลเกตเตอร์ลิงออกมายิงใส่เพคอมแต่เพคอมเขาก็ได้ใช้พลังจากผลปีศาจเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นเต่าและมุดเข้าไปหลบอยู่ในกระดองของตัวเองได้ทันครับซึ่งไอความแข็งแกร่งของเจ้ากระดองนี้เนี่ยมันก็แข็งแกร่งจนถึงขั้นที่สามารถป้องกันกระสุนปืนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยนะพอหลังจากนั้นเพคอมเขาก็ค่อยๆคืนกับร่างเดิมแล้วก็ได้เข้าไปซัดเจ้าคาริบูราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้นี่แหละครับที่ผมก็ได้หยิบเอาเจ้าผลเต่านี้มาวางไว้บนอันดับที่แปดนี้นี่เอง อันดับที่เจ็ดผลฮิระฮิระหรือผลพิ้วไหวผลปีศาจสายพารามิเซียครอบครองโดยไดอาแมนเต้ครับความสามารถของเจ้าผลปีศาจผลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับคือมันเป็นผลปีศาจที่สามารถทำให้สิ่งของทุกอย่างที่เจ้าของพลังต้องการสามารถอ่อนนุ่มได้เหมือนกับผืนผ้าหรือจะคืนสภาพให้มันแข็งไปได้เลยด้วยเช่นกันครับในเรื่องวันพีชเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวของไดอามันเต้ใช้ความสามารถนี้ได้อย่างหลากหลายและสร้างสรรค์มากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแผ่นเหล็กให้กลายเป็นผ้าคลุมหรือก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นค้อนเพื่อใช้ในการต่อสู้หรือจะคลี่มันออกให้กลับกลายเป็นแผ่นเหล็กขนาดใหญ่ซึ่งความแข็งแกร่งของเจ้าแผ่นเหล็กนี้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการใช้ป้องกันการโจมตีได้ดีในระดับหนึ่งเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นคมดาบหรือกระสุนปืนแต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งของเจ้าแผ่นเหล็กอันนี้มันก็จะเทียบเท่าได้กับแผ่นเหล็กธรรมดาธรรมดาทั่วไปนั่นเองไม่ได้มีความสามารถพิเศษที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งใดๆให้มากขึ้นเลยครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเจ้าพลังนี้เนี่ยมันสามารถใช้ป้องกันได้ดีและสะดวกสบายมากๆถ้าเทียบกับอุปกรณ์ป้องกันทั่วไปที่ถูกใช้โดยคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีพลังพิเศษครับ อันดับที่หกผลโดรุโดรุหรือผลเทียนผลปีศาจสายพารามิเซียผู้ที่ครอบครองผลนี้ก็คือมิสเตอร์ทรีแห่งกลุ่มบาล็อกเวิร์คครับความสามารถพิเศษของเจ้าผลนี้ก็คือจะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปอย่างมิสเตอร์ทรีเนี่ยสามารถควบคุมเทียนหลอมเหลวเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ตามใจนึกและเมื่อเจ้าตัวเทียนนี้มันเกิดการแข็งตัวขึ้นมันก็จะยากที่จะทำลายได้ครับทั้งนี้เมื่อมิสเตอร์ทรีเพิ่มความหนาและขนาดให้กับเจ้าเทียนของเขา มันก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเทียนของเขาขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยด้วย เรียกได้ว่าความแข็งแกร่งของเกาะเทียนนี้ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามความขยัน และการสร้างเทียนให้หนาขึ้นแบบต่อเนื่องของมิสเตอร์ทรีนี้นี่เองครับ เราจะได้เห็นเจ้าเกราะเทียนของมิสเตอร์ทรีสำแดงเดชในวันพีชภาคคุกนรกอิมเพดาวที่ตัวของลูฟี่เนี่ยเขาก็ได้ขอยืมพลังสวมเกราะเทียนที่มิสเตอร์ทรีสร้างขึ้นเข้าต่อสู้กับพัสดีอย่างแมจเจแลนแบบเอาเป็นเอาตายนี่ขนาดเกราะเทียนของเขายังไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะครับยังสามารถรับมือกับพิษของแมจเจแลนได้ขนาดนี้แต่สิ่งที่ควรระวังก็น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ใช้ความร้อนนั่นเองครับเพราะว่าเกราะเทียนของมิสเตอร์ทรีเนี่ยมันก็น่าจะละลายกลายเป็นขี้ผึ้งหลอมเหลวภายในเวลาไม่นานนั่นเองครับ อันดับที่ห้าผลซึเบะซึเบะหรือผลเนียนนุ่มผลปีศาจสายพารามิเซียครับผู้ที่กินเข้าไปก็คือ Avida นอกจากจะทำให้ร่างกายของเธอนุ่มลื่นแล้วมันยังสามารถเปลี่ยนผู้หญิงที่มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ให้กลายเป็นผู้หญิงที่ผอมเพรียวสุดเซ็กซี่ได้อีกด้วยถึงขั้นที่ว่าทำให้กุ๊กหนุ่มซันจิของเราเนี่ยต้องหลงเสน่ห์ให้กับความงามของเธอเลยทีเดียวครับความสามารถที่น่ากลัวของผลปีศาจผลนี้เลยก็น่าจะเป็นความลื่นที่ไม่ว่าจะมีอาวุธอะไรพุ่งเข้ามาหาหวังจะโจมตีเธอแล้วเนี่ยมันก็จะถูกสะท้อนเด้งออกไปจากร่างกายของเธอจนหมดเลยล่ะครับไม่ว่าวัตถุนั้นจะเป็นเศษซากปรักหักพังขนาดใหญ่แค่ไหนก็ตามนะซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นผลปีศาจที่ดูโกงและดูย้อนแย้งกับหัวข้อในคลิปนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผลปีศาจผลนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความแข็งแกร่งในการรับการโจมตีเหมือนกับผลปีศาจผลอื่นๆแต่มันจะเป็นการสะท้อนแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า มันก็ป้องกันผู้ใช้จากการโจมตีได้เหมือนกันครับแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าการสะท้อนการโจมตีของผลปีศาจผลซึเปซึเปนี้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบหรือเปล่าเพราะว่าตัวของ Avida หลังจากที่ได้กินผลเนียนนุ่มเข้าไปแล้วเธอก็แทบจะไม่ได้ลงสนามไปต่อสู้กับใครเขาเลยนั่นแหละครับแต่ในส่วนนี้ยังไงก็ต้องรอให้เวลาเป็นตัวตัดสินเป็นตัวพิสูจน์กันแล้วนะครับมารอติดตามวันพีชไปพร้อมๆกันนะครับติดตามไปพร้อมๆกับพวกเรา Shinobi Rising นี้นี่แหละครับ อันดับที่สี่ผลบีซูบีซูหรือผลบิสกิตผลปีศาจสายพารามิเซียผู้ที่กินเข้าไปก็คือชาร์ลอตแครกเกอร์ครับความสามารถของผลปีศาจผลนี้ก็คือจะทำให้เจ้าของผลนี้เนี่ยสามารถสร้างทหารบิสกิตสุดแข็งแกร่งขึ้นมาต่อสู้กับเป้าหมายแทนตัวเองได้แล้วก็จะสามารถผลิตออกมาได้อย่างไม่จำกัดเลยด้วยนะซึ่งไอทหารบิสกิตที่สร้างขึ้นมาแต่ละคนเนี่ยพวกเขาก็จะมีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่สูงมากๆการโจมตีทั่วไปไม่อาจสามารถทำอะไรพวกเขาได้เลยล่ะครับเราจะเห็นในวันพีชภาคเกาะโฮเค้กที่ตัวของลูฟี่ได้ทุ่มพลังทั้งหมดในร่างเกียร์สี่บวกกับพลังฮาคิเกราะพุ่งเข้าโจมตีใส่พวกทหารบิสกิตพวกนี้แต่พวกมันก็จะแข็งมากๆโดยพลังของลูฟี่ในร่างเกียร์สี่เพียงคนเดียวไม่สามารถทำลายพวกทหารบิสกิตนี้ลงได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณได้เห็นในฉากนี้ที่ก็จะเป็นฉากแครกเกอร์สู้กับคุซันและแวนออก้าแล้วตัวของแครกเกอร์ได้รับความพ่ายแพ้ไปแบบไม่เป็นท่าสู้อะไรพวกสิบกัปตันยักษ์ไม่ได้เลยเนี่ยเราอย่าไปเชื่อภาพที่เราเห็นพวกนี้เลยนะครับเพราะว่า anime ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่จินตนาการของทีมสร้าง anime เขาน่ะในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะครับตัวของแครกเกอร์เนี่ยจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้แน่ๆยังไงก็เราสามารถดู anime ตอนนี้เอาบันเทิงเอาสนุกกันได้นะครับเพราะว่าฉากในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้อลังการอยู่พอสมควรเลยนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราทหารบิสกิตเนี่ยสามารถเป็นเกราะกำบังที่ทรงพลังมากๆเป็นหนึ่งในพลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับต้นๆในเรื่องวันพีซเลยก็ว่าได้ครับแต่จุดอ่อนอันใหญ่หลวงของเจ้าผลบิสกิตนี้เลยก็คือน้ำครับถ้าพวกมันโดนน้ำแล้วแล้วก็ร่างกายของพวกมันก็จะอ่อนแอมากๆแทบที่จะละลายไปกับน้ำได้เลยทีเดียวละแถมหลังจากที่พวกมันถูกทำลายลงไปแล้วก็ยังยากที่จะกลับมารวมตัวกันเป็นทหารบิสกิตเหมือนเดิมได้อีกด้วยครับ อันดับที่สามผลโทริโทริหรือผลนกโมเดลนกฟินิกซ์ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาเจ้าของพลังของผลนี้ก็คือมันโกหนึ่งในอดีตลูกเรือระดับหัวกะทิของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองครับความสามารถพิเศษของผลนี้ก็คือจะทำให้เจ้าของพลังเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นวิหกเพลิงนกในตำนานอย่างนกฟินิกซ์ที่ว่ากันว่ามีพลังในการรักษาอาการบาดเจ็บให้กับตนเองและผู้อื่นได้อีกด้วยทางด้านพลังของเขานั้นมันก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะครับเราจะเห็นได้จากการต่อสู้ระหว่างมันโก้ กับพลเรือเอกคิสรุที่มหาสงครามมารินฟอร์ดในช็อตที่คิสรุพยายามจะเข้าไปโจมตีหนวดขาวที่ตัวของมันโก้เนี่ยเข้าไปรับการโจมตีของคิซารุมันโก้ก็ได้เข้าไปขัดขวางและป้องกันการโจมตีของคิซารุไปได้แบบสมบูรณ์แบบสาเหตุที่ทำให้ผมเลือกตัวละครตัวนี้มาไว้ในอันดับที่สามนี้ที่ก็จะเป็นอันดับที่สูงอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมล่ะครับมันก็เพราะว่าพลังในการรักษาของผลฟินิกซ์นี้นี่เองครับที่มันสามารถทำให้ตัวของมันโก้รักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองได้เหมือนกับเป็นอมตะไม่ว่าจะรับการโจมตีมาหนักแค่ไหนถ้าไม่ตายและมีเวลาพักฟื้นมากพอเขาก็จะลุกขึ้นมาป้องกันการโจมตีได้ใหม่เรื่อยๆเรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจสายป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่สุดผลหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่สองผลบาริบาริหรือผลบาเรียผลปีศาจสายพารามิเซียที่มีเจ้าของเป็นบาโทโรมิโอหนึ่งในพวกพ้องผู้จงรักภักดีของ Monkey D. Luffy บาโทโรมิโอสามารถใช้พลังจากผลบาริบาริได้อย่างช่ำชองที่ต้องบอกว่าช่ำชองนี่ก็เพราะว่าแต่เดิมแล้วไอ้ผลบาเรียเนี่ยมันเป็นผลปีศาจสายป้องกันขนาดแท้เลยแหละครับแต่ตัวของบาโทโรมิโอนั้นเขาสามารถใช้ผลปีศาจสายป้องกันนี้ในการโจมตีเป้าหมายแบบที่เราจะได้เห็นในวันพีชภาคเดดโรซาซึ่งการที่จะมาทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ยแน่นอนครับว่าสถานที่ในการต่อสู้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งด้วยไม่งั้นแล้วก็คงไม่สามารถใช้พลังของผลบาเรียนี้ดันคู่ต่อสู้จำนวนมหาศาลลงจากสนามไปพร้อมๆกันได้ใช่ไหมล่ะครับซึ่งนอกจากนี้บาโทโรมิโอยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของบาเรียนี้ได้ตามใจชอบเลยด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นหนาๆหน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบนี้เปลี่ยนให้รูปทรงกลายเป็นโดมแบบนี้เปลี่ยนให้เป็นทรงกระบอกแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนรูปทรงให้กลายเป็นทรงกลมนำไปสวมไว้ที่มือกลายเป็นนวมและนำไปใช้โจมตีใส่เป้าหมายได้อย่างรุนแรงแบบนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันครับความแข็งแกร่งของผลบาริบารินี้ในประวัติศาสตร์เคยมีผู้ใช้คนหนึ่งสามารถใช้ป้องกันการโจมตีสุดแรงเกิดของโอเด้งชายที่แข็งแกร่งที่สุดในสมัยนั้นได้แบบสบายๆซึ่งผมก็คิดว่าหลังจากที่เปลี่ยนผู้ใช้ผลบาริบารินี้ไปแล้วความแข็งแกร่งของผลปีศาจผลนี้มันก็น่าจะยังคงไม่ลดลงไปแบบแน่แท้เลยล่ะครับ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งครับผลคิระคิระหรือผลเพชรผลปีศาจสายพารามิเซียผู้ที่ครอบครองผลนี้ก็คือไดมอนด์โจสหนึ่งในลูกเรือระดับหัวกะทิของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอีกหนึ่งคนครับความสามารถพิเศษของเจ้าผลนี้มันก็คือพลังพิเศษที่สามารถทำให้คนที่เป็นเจ้าของเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นเพชรบริสุทธิ์ได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเจ้าเพชรนี้เนี่ยมันเป็นสสารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกณเวลานี้ในเรื่องวันพีชนี้เราจะเห็นการปะทะกันของไดมอนด์โจสกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมีฮอคที่ตัวของไดมอนด์โจสเนี่ยเขาก็สามารถรับการโจมตีนี้ออกมาได้แบบที่ตัวเองเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียวครับในขณะที่ธารน้ำแข็งขนาดยักษ์ด้านหลังกลับพังทลายแตกเป็นเสี่ยงๆทำให้ตัวของมีฮอคเนี่ยตกตะลึงไปนิดนึงเหมือนกันนะครับก่อนที่จะมาพ่ายแพ้ให้กับคุซันที่เปลี่ยนตัวของไดมอนด์โจสให้กลายเป็นน้ำแข็ง ก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่แพ้ทางผลปีศาจกันแบบสุดๆโจมตีด้วยกายภาพไม่เข้าก็เลยแช่แข็งมันซะเลยดูเหมือนคนที่ชนะคุซันได้ที่เราเห็นเห็นมานี่ก็น่าจะมีแต่อาคาอินุหรืออาคาสึกิคนเดียวละมั้งครับแต่ผมคิดว่าเอาจริงๆนะถ้ากราฟแกไม่โดนลอบโจมตีโดนแทงเข้าที่กลางลำตัวซิก่อนโอกาสที่กราฟจะชนะคุซันได้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับเรากลับมาที่ทางฝั่งของโจสกันต่อครับเอาจริงๆผมก็เสียใจมากๆเลยทีเดียวนะครับที่บทบาทของโจสได้จบลงไปได้เห็นเขาต่อสู้แค่ที่มารีนฟอร์ดเท่านั้นแต่หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าพวกเขาได้ไปต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเพื่อล้างแค้นให้กับหนวดขาวแต่ก็ได้รับความพ่ายแพ้กลับมาจนกลุ่มแตกไม่เหลือชิ้นดีครับทำให้ตัวของโจสก็จำเป็นที่จะต้องหลบซ่อนตัวต่อไปแต่ผมก็คิดว่าในอนาคตเขาจะต้องปรากฏตัวกลับมามีบทบาทได้อีกครั้งแน่ๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิบผลปีศาจที่มีพลังป้องกันสุดแข็งแกร่งที่สุดจากเรื่องวันพีซหลายๆผลปีศาจสายป้องกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียกันใช่ไหมล่ะครับซึ่งก็จะดูเหมือนกับว่าถ้าเป็นสายโซออนพวกเขาก็จะมีคุณสมบัติตามซับประเภทนั้นๆเอานะอย่างน้อยก็มีเต่าที่ยังพอพึ่งพาความแข็งแกร่งจากร่างกายได้แต่ทว่าทางฝั่งของผลปีศาจสายโรเกียเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีผลปีศาจสายป้องกันเลยใช่ไหมล่ะครับมันแสดงให้เราได้เห็นว่ายังไงธรรมชาติก็ไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งที่แข็งแกร่งมากพอที่จะสามารถป้องกันการโจมตีจากพลังของผลปีศาจของเหล่าตัวละครในเรื่องวันพีชได้นั่นเองครับแต่ผมก็คิดว่าในเรื่องวันพีชนี้เนี่ยมันก็ยังมีการให้ตัวละครมาฝึกใช้ฮาคิเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและอุดช่องโหว่ให้กับผลปีศาจแต่ละผลได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งผมก็ต้องขอยอมรับครับว่าผมไม่ได้เซียนเรื่องวันพีชสักเท่าไหร่หรอกนะครับผมมาถึงจุดๆนี้ได้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญวันพีชแต่น่าจะเป็นเพราะว่าผมทำคลิปเก่งซะมากกว่านะ <laughs> อันนี้ผมพูดติดตลกนะครับไม่ต้องเก็บไปคิดมากผมไม่กล้าอวยตัวเองอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับซึ่งถ้ามันมีข้อมูลตรงส่วนไหนที่ผิดพลาดไปบ้างเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์ชี้แนะและพูดคุยกับผมได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะขอเพียงแค่ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตวันพีซตอนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi Rising สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยหรือถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนเราก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ครับเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ได้ดูกันก่อนใครและอีโมจิปั่นๆแบบนี้เอาไว้ใช้คอมเมนต์ในช่องของเราด้วยและผมก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางการติดตามครับนั่นก็คือช่อง Movie Level ทู ช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ใครที่เป็นสายนี้ก็สามารถเข้ามากดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับที่ยังอยู่เคียงข้างกันเสมอมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ